อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านก้วยเตี๋ยวเนาะร้านก้วยเตี๋ยวในหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูร้านก้วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ผมก็มากินก้วยเตี๋ยวด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูนะครับแม่กากำลังทำก้วยเตี๋ยวอยู่ อากากำลังทำก้วยเตี๋ยวอะไรครับนี่
ค่ะก้วยเตี๋ยวเนื้อ
ก้วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะก้วยเตี๋ยวเนื้อ
ก้วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อแท้เนาะ
ชิ้นเนื้อแท้
นี่ผักบุ้งนะครับผักบุ้งออร์แกนิก
ผักบุ้งปลูกเองปลูกเองผักบุ้ง
ผักบุ้งปลูกเองธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ ผักบุ้งธรรมชาติ
อันนี้เป็นก้วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย อันนี้เป็นเส้นอะไรกันนี่
เส้น เรื่องผสมมี
เรื่องผสมมีนะครับดูท่านผู้ชมนี่
เส้น
อันนี้เรียกว่าเส้นอะไรเนาะเส้น
เรื่องผสมใหญ่
เรื่องผสมใหญ่นะครับ นี่ครับดู แม่ค้านำผักกับเส้นหมี่นำไปลวกนะครับ นี่เห็นไหม
ผสมใหญ่ค่ะ
ก้วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับดูนี่ครับ นี่เป็นเนื้อนะครับดู โอ้โหน่าทานมาก เรามาดูนะครับแม่ค้ากำลังตักน้ำซุปนี่ท่านผู้ชมดูเห็นไหม นี่น้ำซุปร้อนๆอันนี้ครับดูครับท่านผู้ชม นี่มาอีกถ้วยเนาะ เห็นไหม
มาใช่ไหม
นี่นำก้วยเตี๋ยวไปเสิร์ฟก่อน เส้นเหลือง อันนี้เส้นเหลืองบนใหญ่นะครับ
เหลือลุงอันนี้จะเป็นร้านก้วยเตี๋ยวของกานานะแล้วก็จะเป็น ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อแท้แล้วก็มี เส้นกลางแล้วก็เล็กแล้วก็ใหญ่แล้วก็เหลืองแล้วก็ซือดะเปิดตั้งแต่เวลา9 นาฬิกา ไปจนถึง 20 นาฬิกา
กา โอเคนะเปิดทุกวันหรือว่าปิด
เปิดทุกวันทุกวัน
บีบมะนาวลงไป นี่ครับเครื่องปรุง นี่ครับ
เหมือนมีไอ้ลูกมัน
อันนี้ครับมีผักด้วยนะครับอันนี้เป็นผัก
เนาะ
โหระพาเนาะใบโหระพานะครับสามารถที่จะใส่กินในก้วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับ ลองชิมดูครับ
เป็นไง
รสชาติเข้มดี
อืม
รสชาติเข้มครับ อร่อยครับ